คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนนี้ ด้วยศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรม และศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาได้กุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณนฤมลธรรมรักษ์ให้คุณบุษรากุลานุสนให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงามทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพเอาก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ประสบอุบัติเหตุหลายๆด้าน บางครั้งพ่อแม่รักลูกมาก นะรักลูกมาก ไม่ไว้ใจที่จะให้ลูกไปเพียงลำพังพ่อแม่ไปด้วยพ่อแม่ก็เป็นไปกับกฎแห่งกรรมอีกเหมือนกัน ถูกไฟไหม้บ้างเรือล่มบ้างน้ำท่วมบ้าง ก็ไม่มีอะไรที่จะห้ามได้ นะถึงคราวที่จะต้องได้รับ ก็ต้องได้รับ ไม่มีอะไรที่จะหยุดได้จากนี้ไปเราก็จะได้ ศึกษาธัมมะ ในเรื่องของกรรม นะโดยเฉพาะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับการกระทำและผลของการกระทำนั้น มี รายละเอียดที่น่าศึกษา เป็นอย่างมาก แล้วก็ ถ้าเราได้มีโอกาสศึกษากันได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็จะเข้าถึงเหตุผลของการกระทำ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ หลักฐาน ที่เราจะได้วิเคราะห์วิจัย ให้ท่านทั้งหลายได้ มีความเข้าใจกัน ก็คงจะต้องยกพุทธภาษิต คำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัส ว่ากัลยาณการี กัลยาณังปาปการีจะปาปกัง ก็แปลว่าทำกรรมดี ได้รับผลของกรรมดี ทำกรรมชั่ว หรือกรรมที่ไม่ดี ก็ได้รับผลของกรรมที่ไม่ดี นะ ความข้อนี้ทั้งหมด มีรายละเอียดลึกซึ้ง เกินที่วิสัยเราจะเป็นผู้ที่ รู้แจ้งแทงตลอดได้ แต่ถ้าหากว่าเราได้ ศึกษาเข้าถึงเหตุผลมากขึ้น ก็จะเข้าใจในพุทธภาษิตนี้ดีขึ้น เพราะฉะนั้น เรามาทำความเข้าใจ ตามหลัก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทรงแสดง ที่จริงหัวข้อเรื่อง นะเราจะคุ้นกับคำว่ากฎแห่งกรรม และเราก็ใช้คำนี้กันฟุ้งเฟ้อจนกระทั่งไม่รู้ว่ากฎแห่งกรรมนั้น เอาอะไรเป็นตัวหลักเป็นตัวกฎแห่งกรรม เราเรียนพระอภิธรรมมาถึงปริเฉทที่ห้า นะในปริเฉทที่ห้า กล่าวถึงเรื่อง ภพภูมิที่อยู่ที่อาศัยของสัตว์ทั้งหลาย กับเรื่อง กรรม เมื่อเรียนมาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ได้ฐานที่สำคัญก็คือความรู้ด้านพระอภิธรรม คือเรื่องของจิต เรื่องของอำนาจจิต ที่เราได้เรียนผ่านมาแล้ว ซึ่งก็จะ ชี้ให้เห็นว่าความเป็นไปของจิตใจ จะขาดจากเจตนาไม่ได้ เจตนาพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นตัวกรรม เพราะฉะนั้นคำว่ากรรม เมื่อกล่าวโดยตัวกรรมก็หมายเอาตัวเจตนาที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตอยู่ เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจความหมายของคำว่าเจตนา แล้วก็ทำความเข้าใจกันมาแล้วว่าเจตนาหมายถึงความต้องการที่เกิดขึ้นในจิตใจความต้องการที่เกิดขึ้นในจิตใจ แล้วก็กระทำลงไปพูดออกไป วางแผนออกไปสำเร็จแล้ว ก็ถือเป็นกรรมโดยครบปูน ที่จริงก็น่าจะจบแค่นั้น นะฮะ แต่ว่า ยังมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกันกับการกระทำที่เกี่ยวข้องกับเจตนา หลายๆด้าน ฉะนั้นไหนๆเรียนมาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ มาวิเคราะห์วิจัยกันให้ครบสมบูรณ์เพื่อจะได้ข้อมูลนะ ในเรื่องของการ ทำบาปหรือทำอกุศลกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ขอพูดเรื่อง วิจัยเรื่องกรรม นะฮะ ท่านจะหาเรียนที่ไหนก็คงจะไม่ได้ละนะฮะ แต่ก็นำ นัยยะแห่งเหตุผลทั้งในพระสูตร ทั้งในพระอภิธรรม ประกอบกับ ความปรากฏที่ มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งจะหาดูได้ไม่ยาก แต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะ อย่างเช่น นั่งเครื่องบินไปแม้ขนาดเป็นพระเอง กรรมก็ยังไม่ไว้ เครื่องบินก็ยังตกตาย นะปลุกเสกกันอย่างดีเป่าหัวกันอย่างดี มันก็ยังไม่ไหว นะ เพราะฉะนั้นคนบางคน เป็นนิสิตนักศึกษา มีการจัด คณะออกไปเที่ยวกัน พ่อแม่ห้ามปรามไม่ฟังจะไป ในที่สุดก็ไปเรือล่ม ประสบอุบัติเหตุหลายๆด้าน บางครั้งพ่อแม่รักลูกมาก นะรักลูกมาก ไม่ไว้ใจที่จะให้ลูกไปเพียงลำพังพ่อแม่ไปด้วยพ่อแม่ก็เป็นไปกับกฎแห่งกรรมอีกเหมือนกัน ถูกไฟไหม้บ้างเรือล่มบ้างน้ำท่วมบ้าง ก็ไม่มีอะไรที่จะห้ามได้ นะถึงคราวที่จะต้องได้รับ ก็ต้องได้รับ ไม่มีอะไรที่จะหยุดได้ นะ คราวเหตุการณ์เกิดขึ้น นะ กลัวจะไปตายที่อินเดียกัน นะไม่ให้ไปกัน โอ้โหทัวร์อินเดียต้องยกเลิก40กว่าทัวร์นี่กลัวตายกันเป็นแถว ถึงคราวมันจะตายไม่ต้องไปอินเดียมันก็ตายนะ แต่คนที่ลั้นไปมีอยู่ทัวร์ชุดเดียว ไปแล้วมีความสุขสบายไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น กลับมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส คือถ้าเราเชื่อกฎแห่งกรรม นะฮะ ว่าถึงคราวทำกรรมดีมันก็ต้องมีผลของกรรมดี ทำกรรมชั่วก็ต้องมีผลของกรรมชั่ว อดีตเราทำอะไรไว้เราก็ไม่รู้ นะฮะเราก็หวาดกลัวกันไป การหวาดกลัว นะฮะก็เป็นการดีไม่ใช่ไม่ดี แต่ถ้ากลัวถ้าจนเกินเหตุ ไอ้ความกลัวก็กลายเป็นเรื่องทุกข์ไปเลย นะเป็นเรื่องทุกข์ไป ฉะนั้น บางอย่างเนี่ยเวลาเราทำบุญทำกุศลสังเกตไหม นะทำบุญทำกุศลเนี่ย บางทีเรา จำนวนมากเลยนะฮะจะต้องอธิษฐาน ขอให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เกิดมีความเชื่อถือกันว่าทำบุญโดยไม่อธิษฐานจะไม่ได้อะไร และถ้าไม่อธิษฐานก็คิดว่าคงจะไม่ได้ ต้องอธิษฐานจึงจะได้ทำบุญเราก็เลยนิยม ทำบุญทั้งทีก็ต้องอธิษฐาน นะ เราไม่เคยคิดเลยนะว่าการกระทำทุกอย่างเนี่ยมันมีผลของตัวมันเอง ถึงไม่อธิษฐานมันก็ได้ หรือบางอย่างอธิษฐานยังไงมันก็ไม่ได้ ทำอย่างหนึ่งอธิษฐานอย่างหนึ่ง จะไม่ได้รับผลอย่างที่อธิษฐานเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยขึ้นกับเหตุ สร้างเหตุไว้อย่างไร ก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น ขอให้ยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะดีกว่า นะชีวิตคนเราและสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีเหตุกับผล นะในขณะที่สร้างเหตุอย่างหนึ่ง และก็หวังผลอีกอย่างหนึ่ง คิดหรือว่ามันจะได้ ไม่ได้หรอกครับ นะไม่ได้ อย่างเช่น จุดธูป3 ดอก ไปนั่งบนหลวงพ่อ หลวงปู่ หลวงอะไรก็แล้วแต่เถอะ ขอโชคขอลาภ ขอให้ถูกหวยให้ถูกรางวัล นะผมนั่งดูแล้วก็โถธูป3 ดอก ขายก็ไม่ได้สลึงนึงก็ขายไม่ได้นะ แต่ว่าขอให้ได้หวยรางวัลที่หนึ่งให้ถูกหวย นะ ลาภเนี่ย เราเคยคิดกันบ้างไหมว่าเกิดมาจากอะไร ลาภเนี่ยเป็นผลของทาน นะ ผลของทานใครบริจาคทานใครให้ทานใครช่วยเหลือสงเคราะห์ใครได้อนุเคราะห์ ได้กระทำไว้ดังกล่าวนี่แหละก็จะเป็นคนมีลาภ นะลาภไม่ได้เกิดขึ้นจากการขอ ลาภไม่ได้เกิดขึ้นจากการบน ลาภไม่ได้เกิดขึ้นจากความคิดความนึกขอให้รวยไม่ใช่ครับ ลาภนี่มันเป็นผลของทาน นะลาภเนี่ยเป็นผลของทาน อายุก็เป็นผลของศีล นะ ทุกอย่างมีเหตุมีผลของตัวมันเอง แต่เราทุกวันนี้ส่วนมากจะไม่เข้าใจกัน ว่าถ้าเราจะต้องการมีลาภนี่จะต้องทำยังไง นะก็มองเห็นนะ หวยเนี่ยเป็นที่พึ่งอย่างดีที่สุด นะ ที่จริงคนจัดทำหวยเขาก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นที่พึ่งของเขานะ ใช่ไหม คนขายหวยก็กะถ้าคนซื้อหมดนี่นะ รัฐก็ต้องรวย ฉะนั้นเขาก็เลยจัดทำหวยขายให้พวกเรา เขาก็หวังว่าเราซื้อนะเขาจะรวย ใต้ดินก็เหมือนกัน เขาก็เอาสิ่งที่ นะ ที่กะรวยเนี่ยมาล่อเรา เขาก็คิดอีกเนี่ยว่าถ้าพวกเราซื้อกันเยอะๆเนี่ยเขาต้องรวย เราอีกเหมือนกันก็พึ่งเขาเหมือนกันถ้ามันถูกเราก็ต้องรวย เขาคิดเอาจากเราเนี่ยไม่มากอ่ะ เนี่ย20 บาท30 บาท นะ แล้วเขาก็รวยเอารวยเอา หวยงวดหนึ่งเนี่ยรัฐกวาดไปเท่าไหร่รู้ไหม กวาดจากเราคนไม่มากคนละ40 บาท50 บาท100 บาทเนี่ยเขาไม่ได้คิดเอาเรามากเลยนะ แล้วเราก็ซื้อเขา แต่ในโอกาสที่เราซื้อเขานี่เรากะเล่นเขาหนักเลยนะ กะเป็นล้านเลยนะ รางวัลที่หนึ่งกี่สิบล้าน โอ้ยกะเล็งเป้าเต็มที่เลย เพราะนั้นพอหวยออกมาปุ๊บนี่ รัฐนี่นั่งยิ้มแฉ่งโอ้โหงวดนี้ขายได้เกลี้ยงเลย นะ200 ล้าน 3,000 ล้านเงินเข้า ในโอกาสเดียวกันเนี่ยเรากะได้70 ล้าน80 ล้าน พอหวยออกมา สลึงเดียวก็ไม่ได้ อันในคนที่อยากได้มาก นะฮะแทงเข้าไป และผลออกมาก็คือ ไม่ใช่กินรวบ กินเรียบ กินเรียบเลย เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเราไม่รู้เหตุ และก็ไม่รู้ผล นะว่าเหตุที่จะทำให้เกิดความร่ำรวย เหตุที่จะให้มีโชคมีลาภถูกหวยเนี่ย นะมันไม่ใช่กิเลส แต่มันเป็นกุศล เพราะฉะนั้นการแสวงหาโชคหาลาภ หาความร่ำรวยเนี่ยส่วนมากเลยเราเอากิเลสแสวงหาไม่ได้เอากุศลแสวงหา ฉะนั้นเราหวังอย่างหนึ่ง นะแต่มันกลับไปได้อีกอย่างหนึ่ง ยิ่งหวังรวยคิดรวยก็ยิ่งจนแล้วก็ยิ่งจนหนัก เป็นอย่างนั้นจริงไหม ขอแวะมาตรงนี้นิดหนึ่งก่อนที่จะพูดถึงเรื่องสูตรนะฮะ แวะมาตรงที่ว่า แวะมาตรงที่ว่าเราต้องทำบุญและอธิษฐานจึงจะได้จริงไหม ถ้าไม่อธิษฐานก็ไม่ได้จริงไหม นะมาแวะตรงนี้เพราะเรามีความเชื่อมั่นกันว่า ถ้าหากว่าวันไหนทำบุญและไม่ได้อธิษฐาน มันไม่สบายใจมันเหมือนมีความรู้สึกว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยจากการทำบุญในครั้งนี้ แต่ถ้า ยึดหลักตามที่พระพุทธเจ้าสอนและไม่เป็นอย่างนั้น นะไม่เป็นอย่างนั้นเลย เพราะก่อนที่จะทำบุญเนี่ยเจตนามันมีอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยอ่านเจตนาตรงนี้ไม่เข้าใจเจตนาตรงนี้ เราก็เลย ไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะได้อะไร นะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะ ทำกรรมดี ก็ต้องได้รับผลของกรรมดี กรรมดีตรงนี้หมายถึง เจตนาดี ความต้องการดี เจตนาดีความต้องการดี มันมีผลของเจตนาดีมีผลของความต้องการดี ตรงนี้เองนะฮะ นะ เจตนาดีเป็นตัวกรรมดี นะ ผลปรากฏ อันเนื่องมาจากมีเจตนาดี ไอ้ตัวนี้เป็นผล เป็นวิบากเป็นผลของกรรม อย่างเช่นเราทำบุญสร้างศาลาไป10 บาท นะฮะ ทำบุญสร้างศาลาไป10 บาท ทำบุญสร้างเรือนกรรมฐานไป5 บาท เจตนาของเราเนี่ย เป็นศาลาใช่ไหม เจตนาของเราเป็นเรือนกรรมฐานใช่ไหม ทำบุญร่วมซื้อรถตู้ไป10 บาท เจตนาของเราเป็นรถตู้ใช่ไหม10 บาทเนี่ย ไม่ใช่เป็นล้อรถไม่ใช่เป็นพวงมาลัยรถไม่ใช่เป็นยางรถ ใช่ไหม เจตนาเนี่ยร่วมนะทำบุญซื้อรถตู้ เจตนาร่วมทำบุญสร้างเรือนกรรมฐาน เจตนาร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ถามจริงๆเถอะ เจตนาที่ร่วมตรงนั้นเนี่ย เป็นศาลาทั้งหลังหรือเฉพาะเสาต้นใดต้นหนึ่ง เป็นศาลาเลยนะ นั่นหมายความว่า ตัวนี้เป็นตัวกรรมสำเร็จเป็นศาลาแล้ว ถูกต้องไหมครับ น่ะ สำเร็จเป็นศาลาแล้ว แต่เราไม่รู้นะ ว่าเจตนาที่ขอร่วมสร้างซื้อรถตู้ขอร่วมสร้างเรือนกรรมฐานขอร่วมสร้างศาลาหอประชุมปฏิบัติธรรมเนี่ย มันสำเร็จเป็นผล ตรงกับเจตนาที่ตั้งไว้ เราไม่รู้ พอไม่รู้ปุ๊บอ้าวเอาเงินหยอดใส่ตู้เอาเงินมอบให้เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะมอบอธิษฐานอีกทีหนึ่ง เจ้าพระคุณขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีเกิดชาติใดขอได้ยากจนเข็นใจ นะ ดูสิ เจตนาในการทำเพื่อสร้างศาลา เจตนาอธิษฐานขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีเกิดมาชาติใดภพใดอย่าให้ประสบพบกับความยากจน มันตรงกันไหม ไม่ตรงเลย ทำบุญอย่างนึงอธิษฐานเอาอีกอย่างหนึ่ง นะตัวกรรมเนี่ยสร้างศาลา ผลของกรรมที่ทำบุญสร้างศาลาสำเร็จ ถ้าผลของกรรมนี้ให้ผลเมื่อไหร่โอ้ยมีปราสาทมีวิมานถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีบ้านคอยอยู่แล้ว ไม่ต้องมาสร้างใหม่หรอก คนเขาสร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใครรู้ไหมคนที่สร้างไว้ให้เรา พ่อเราแม่เราอะไร ถ้าเราไม่มีบุญก็ไม่ได้มาเกิด พ่อแม่ที่มีบ้านดีๆนะใช่หรือเปล่า เกิดมาแล้วโอ้โหอยู่คฤหาสน์ยังก็เวียงยังก็วังมีห้องแอร์ห้องปรับอากาศสบายทุกอย่าง รู้หรือเปล่าอะได้ตรงนี้มาเนี่ยจากทำบุญอะไร ถอยหลังไปสิครับเจตนาสร้างอะไร นะ สร้างศาลาโอ้โห10 บาทเป็นศาลาหนึ่งหลัง ทำไปเรียบร้อยแล้ว เวลาผลกรรมมาที่อยู่ที่อาศัยโอโถง สะดวกสบายทุกอย่าง ฉะนั้นระหว่างเหตุกับผลเนี่ย เราไม่รู้ เมื่อไม่รู้ปุ๊บ ทำบุญสร้างศาลาโอ้ยไม่ได้ต้องอธิษฐานก่อน กลัวไม่ได้ และหารู้ไหมว่าคำอธิษฐานกับที่ทำบุญคนละเรื่องกันเลย บางอย่างอธิษฐานตรงกันนะ อธิษฐานตรงกัน เกิดมาขอให้ยากไร้ขออย่าให้ยากไร้เรื่องที่อยู่ที่อาศัยอันนั้นตรงนะสร้างศาลามีที่อยู่อาศัยโอ้โหละโหฐานเกิดชาติหน้าถึงไม่อธิษฐานก็ได้อยู่แล้วมีที่อยู่ที่อาศัยใช่ไหมศาลานี่ที่อยู่ที่อาศัย นะ อันนั้นอธิษฐานตรงกับกรรม ได้ผล ฉะนั้นอธิษฐานหรือไม่อธิษฐานเนี่ยความได้มีอยู่ในกรรมแล้ว ถึงไม่อธิษฐานก็ได้เพราะเจตนาต้องการอะไรในขณะที่ทำบุญ ถวายผ้าไตรจีวรก็เพื่อให้มีผ้าเครื่องนุ่ง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กร สัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของอุบาสิกานิตยาเฟื่องฟูกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณนฤมลธรรมลักษณ์คุณบุษรากุลานุสนคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลง อบาย